สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีอีกแล้วนะครับสำหรับแฟนๆชาวสีสันบันเทิงนะฮะเห็นหน้าเราสองคนบ่อยๆ แต่ไม่ต้องแปลกใจไปครับ เพราะว่าเราสองคนเนี่ยเป็น
คนดังก็อย่างนี้แหละค่ะพี่บีม
พูดถึงขนาดนี้เลยเหรอ
อ้าวก็เรื่องจริงนะคะ ถ้าเกิดว่าพวกเราเนี่ยไม่ดังจริง ซีรีส์ของเราก็คงไม่เดินทางมาจนถึงปีที่3แล้วค่ะ เย้
ปีที่3แล้วนะครับ ก็ต้องเรียกได้ว่าผีพ็อปเนี่ยต้องเดินทางมาไกลแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมากมายนะครับและผมรับประกันเลยนะครับว่าในจุดนัดพบปี3นะครับสำหรับแฟนๆที่ลุ้นอยู่รับรองว่าคุณได้ลุ้นหัวตั้งยิ่งกว่าเดิมแน่นอนครับเพราะว่าเราจะมีนี่
อ๋อพี่บีมคะใจเย็นๆค่ะอย่าเพิ่งบอกไปค่ะเพราะว่าเรื่องราวของเราเนี่ยเยอะมากๆเราจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ติดตามกันเอง
อยากเล่าแล้วอ่ะ อยากเล่าอ่ะ
ในสกู๊ปพิเศษของเราค่ะจุดนัดภพปี3เรียกว่าดูเพื่อเรียกน้ำย่อยให้เลื่อนลมสูบฉีดกันไปเลยเตรียมพร้อมสำหรับดูจุดนัดภพคืนพรุ่งนี้ค่ะ
ครับงั้นไปดูกันเลยครับ
ไปดูกันเลย
เตรียมขึ้นปี 3 คืนวันเสาร์นี้แบบขนลุกตื่นเต้นเข้มข้นมากยิ่งขึ้นด้วยการเพิ่มเติมเรื่องราวความรักของคนกับผี เมื่อผีพอพระเอกบีมกวีเจอร่างแล้ว และแฟนๆต้องลุ้นวิธีเข้าร่างกันสุดเหวี่ยง เพราะต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย แถมเข้าร่างแล้ว ยังเกิดเหตุดราม่าคาดไม่ถึงด้วย เมื่อหนุ่มบีมฟื้นแล้วดันจำนางเอกออมไม่ได้ แถมเข้าใจผิดไปไกล ว่านางพยาบาลสาวแสนสวยคือคนที่คอยดูแล เลยหลงรักหมดหัวใจกลายเป็นรักสามเศร้าเคล้าน้ำตาของนางเอกออม เรียกว่าต้องโชว์ดราม่าให้แฟนๆเทหัวใจเชียร์กันสุดฤทธิ์รับรองว่ามันถึงใจค่ะ
ขึ้นปี3แล้วนะครับปีนี้ก็มีความเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับผมก็ได้ข่าวว่าผีพ็อปอาจจะได้เจอร่างของตัวเองแล้วก็ได้เข้าร่างด้วย แล้วก็มีเรื่องราวความรักของเราสองคนแล้วก็อาจจะมีคนอื่นเข้ามาด้วยครับ
ค่ะ เขาเข้ามาเนี่ยก็จะอาจจะเกิดความรักสามเศร้าขึ้นระหว่างพ็อปเลลาแล้วก็ผู้หญิงคนนั้น
ครับผมส่วนน้องน้ำมนต์ในปี3นี้ก็ ยังอยู่นะยังอยู่ป่ะ
ยังอยู่
โตขึ้นหรือเปล่าโตขึ้นหรือเปล่า
ยังอยู่ ก็สูงขึ้นอีกนิดนึง
อันนี้ไม่รู้ อันนี้ต้องดู
ออมว่าความชัดเจนอยู่ที่พัฒนาการของตัวละครแต่ละตัวที่ถ้าเกิดใครติดตามชมมาตั้งแต่ปีแรกก็จะเห็นว่าพัฒนาการของพวกเราทุกคนเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะแต่ละคนเนี่ยมีวิถีที่แบบหักมุมกันไปจากปีที่แล้วยังตามหาเลยว่าผีพ็อปเป็นใครมาจากไหนแต่ว่าปีนี้เนี่ย
รู้ละ
เขารู้แล้วแล้วเขาก็มาเจอร่างของเขาด้วยคือเขารู้แล้วว่าเขาไม่ได้เป็นแค่ผีแต่ว่าเขาอาจจะมีโอกาสที่จะกลับไปเป็นคนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าติดตามค่ะ
รับรองครับได้ครบรสคุณอยากจะกลัวคุณก็ได้ความกลัวด้วย
ตอนกลางคืนนะ
ในบางตอนครับผมแล้วก็มีคติสอนใจด้วยครับ
เริ่มเปิดฉากปี 3 ด้วยตอนไพ่มรณะที่จะทำนายความรักของนางเอกออม และหนุ่มบีมด้วยไพ่ชุดปริศนา 7 ชุด พร้อมกับคำทำนายปริศนา นอกจากนักแสดงชุดเดิมบีมกวี ออมสุชาหน่องธนา เพชรนาระ ดีเจพุฒแม่เมาสุดาแล้ว ยังมีเจ้าหญิงน้อยน้องอันดามาร่วมแสดง ในบทของน้องน้ำมนต์ที่จะเกี่ยวพันกับชุดไพ่ปริศนาขนหัวลุกนี้ด้วย ที่สำคัญต้องจับตาดูสาวสวยที่จะมาสร้างรักสามเศร้า ในบทนางพยาบาลที่พระเอกบีมหลงรักตอนฟื้นคืนชีพ จะเปิดตัวกันในจุดนัดภพปี 3 เตรียมตื่นตาตื่นใจตื่นตัวกัน ทุกคืนวันเสาร์เริ่มเสาร์นี้ 5 ทุ่มครึ่งค่ายเวฟทีวีโดยผู้จัดตู่ปิยวดีมาลีนนท์การันตีทุกรสทุกอารมณ์ค่ะ
มีใครกลัวผีบ้างไหมคะ
ก็ทุกคนก็กลัวอยู่แล้วนะ
กลัว
ทุกคนก็กลัว
กลัวถ้ามาจริงๆก็กลัวครับ
ใช่
บางทีก็คิดว่าถ้าเกิดว่าผีอยู่เยอะๆอะไรเงี้ยมันจะมีแบบผีจริงๆสักตัวหนึ่งหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ในนี้นะ
เออ
เออ
เพราะว่าตอนนี้ผีเยอะด้วยค่ะ
ใช่
ดูแล้วคุ้มค่ะ
ครับ
ก็ติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับหมวดบูจะพูดอะไรปิดท้ายอีกหน่อยไหมฮะ
อย่าลืมดูแล้วกันนะครับจุดนัดภพครับปี2และปี3 ครับผม
ครับขอบคุณครับ
เจอกันครับ
เจ๋งสุดยอด
ครับสำหรับจุดนัดภพปี3นะครับผมก็ต้องเรียกว่าพวกเราทำงานกันเหนื่อยจริงๆนะฮะสำหรับแฟนๆก็อยากให้ติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับโดยเฉพาะตอนนี้ครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ค่ะใช่แล้วค่ะพี่บีมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราให้คุณผู้ชมเนี่ยได้พักลุ้นเหนื่อยกันก่อนแป๊บนึงค่ะก่อนที่จะมาพบกับความสนุกต่อในสีสันบันเทิงค่ะ
โอเค เอาละครับแล้วเรามารายการสีสันบันเทิงนะครับผมรายการข่าวที่ดูสนุกที่สุดใน3โลกทั้งทีเนี่ยเราก็ต้องมีข่าวฟินๆมาให้คุณผู้ชมได้อัปเดตกันแน่นอนครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่บีมออมพร้อมแล้วล่ะค่ะไปดูกันว่าวันนี้เนี่ยจะมีข่าวของซุปตาขวัญใจมหาชนคนไหนมาให้ฟินกันบ้าง
ไปดูกันเลยเย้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 ไปดู
กตัญญูรู้หน้าที่เป็นเด็กดี มีวินัยสร้างไทยให้มั่นคง
นี่ล่ะค่ะน้องอันดาตัวอย่างของเด็กดีในวันเด็กปีนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 และในจุดนัดภพปี3นะครับผมน้องอันดาก็ยังอยู่กับพวกเราอยู่ไหมลูก
อยู่ค่ะ
ตัวเท่านี้เลยเหมือนเดิม
อยู่จริงเหรอ เราสตาร์ไปเท่านี้แหละเราไม่ให้โตแล้ว
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่
ค่ะและในวันเด็กพรุ่งนี้นะคะช่อง3เนี่ยก็ได้จัดกิจกรรมสนุกๆให้เด็กๆไว้มากมายเลยค่ะมีทั้งแจกขนมแจกของขวัญนะคะแถมยังได้เจอกับซุปตาเจมส์จิแล้วก็สามหนุ่มฮอตวันเฉลิมจากเรื่องทองเนื้อเก้าด้วยนะคะมาให้กระทบไหล่กันตัวเป็นๆเลย
โอ้ ต้องเรียกว่าปีนี้นะฮะทางช่อง3จัดหนักจัดเต็มสำหรับงานวันเด็กจริงๆนะครับและสำหรับเด็กๆที่จะมานะครับต้องรีบมาแต่เช้ารู้ไหมไม่งั้นไม่ทันงานด้วย
ใช่มากันไหมคะอันดามาไหม มาไหม
มาสิมา
มา
แต่ว่าวันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับผมบีมกวีครับ
ค่ะ ออมสุชาค่ะ
และ
อันดา กุลฑีราค่ะ
ค่ะ
ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
ค่ะแต่ว่าคืนนี้นะคะอย่าลืมดูละครเรื่องในสวนขวัญให้สนุกนะคะเพราะว่าพี่บอยกับมากกี้เขาฝากมาบอกด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เย้